บอกตอนที่ท่านช่วยช่วยหมดพี่แพรวใครเกิดคนแรกของประเทศไทย เป็นผู้ชาย
ประเทศไทยของโลก อาดัม อาดัมอ่ะ
ใช่
อาดัม จำโบเลยนี่ป่ะ
เจ้าจ้า เจ้าย่า เจ็ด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  โอ้ในบ้านดีแล้ววะ เจ้าจ้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด อืม
คนละสิบห้าบาทสี่ห้าบาท
โอ้ แดดทั้งห่อนเลย เล่นน้ำทะเลพี่น้องมาเล่นน้ำกันครับ สวัสดีครับวันนี้ลงน้ำเด้อพี่น้องวันนี้ ลงน้ำทะเล หาดทรายขาว นี่พี่น้อง
เก็บช่วยหนูหน่อยพี่แพรก็เก็บให้หนูหน่อย
ไปเค็ดลงน้ำ นี่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาเล่นทะเลเด้อครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคนหลายๆพุ่นน่ะ พักผ่อนวันหยุดพี่น้องพุ่นน่ะ ผู้ขอผู้เขาเล่นน้ำ ตอนนี้สร้างปราสาทแข่งกันเด้อครับเนี่ย สร้างปราสาทแข่งกันครับปราสาทหินพี่น้องเอ้ยปราสาทหอยพี่น้อง ว้า เอาเครียดของเครียดล่ะ ทะเลยามแลงพี่น้องคนหลายๆครับ อืม
โทรศัพท์เปียกน้ำครับ
อิหยังนี่นางเงือกเออ นางเงือก
สงสัยมันอยากได้ไอโฟน
โอ้ย
มันเลยเปียกน้ำแล้ว
อืม
พี่แอมรู้ไหม ขาสีฟ้าจะเป็นตัวผู้ชายขา
เมืองมัดคาไว้ทุกตัวแต่เหลือตัวนะครับ
เป็นจะตายตัวนี้บดมัดขา
อืม
มันใจปาก
อย่างบ่ฮัด
ปูหน้า
มันมาสั่นบ่เนาะ
ลูกมันปูหน้าไง เนี่ยปูหน้าไงว่าปูหน้า
แม่นว่า
นั่นแม่เต้าแท้บังหันมันยังขยับขาอยู่เลย
นั่นดำน้ำมันโต ที่หนูส่งไปเมื่อกี้ได้ไหม นี่ยังลูก ไปที่ไทยกินปลาของเรา
เออไม่กินนะ
นี่ไงคะ
เออไม่เอา
ใคร
เออไม่กินได้เหรอ
เออบอกว่าเอาไว้